สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับเพจ Pethmotor นะครับ วันนี้ทางเพจจะมาเสนอนะครับไดอัลเกจmitutoyo นะครับ พร้อมขาจับนะครับ ไดอัลเกจปกติก็ใช้ในการตรวจสอบความเที่ยงตรงของชิ้นงานนะครับ ตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยง ตั้งศูนย์ชิ้นงานอะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานโรงกลึงนะครับ ร้านมอไซค์นะครับ หน้าตาก็จะประมาณ ที่ท่านเห็นในภาพนะครับ ไดอัลเกจเนี่ย จะมาพร้อมขานะครับ ขาจับ สีทองนะครับ หนึ่งตัวนะครับ วิธีปรับตั้งก็ หมุนแค่ตัวสีดำที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับได้อิสระนะครับ ตามงานที่เราใช้ จะยึดแบบไหนก็ ตามแต่งานที่เราใช้นะครับก็มีตัวปรับยึดแล้วก็จะยึดให้นะครับ ไดอัลเกจชุดหนึ่งราคา 1,700 นะครับ พร้อมส่งนะครับ มีไดอัลเกจแล้วก็มีขาให้ตัวหนึ่งก็มีคู่มือที่อยู่ในกล่องนะครับ แผ่นสองแผ่นที่เป็นไม่ใช่ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่นครับ สนใจติดต่อเพจ Pethmotor นะครับ เบอร์โทร 0877816131 ครับ